มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map ผมไม่ได้สร้างเซิร์ฟขึ้นมาเองนะครับ อันนี้มันจะเป็น map เดี๋ยว แบบเครื่องรวน นะครับ ให้เพิ่มเสียง โทรศัพท์ปิดไปเลย ขี้เกียจฟัง เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันใหญ่จัง นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่มันที่ไหนหรือนี่ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวแป๊บ นี่นะตัวของผม เนี่ยตัวผม เป็นเงี้ย เนี่ย จำให้ดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวเชี่ยอะไรกัน เฮ้ย ไม่เอา ไม่ออก จะอยู่ <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้อัด เพราะว่าแบบ คือแบบช่วงนั้นสอบอะ ผมก็เลยไม่ได้อัด อยากให้พี่กายกับพี่เอ็มมาเจอตัวเชี่ยอะไรร้องอะ เพราะว่า ผมได้อยู่กลุ่มพี่เอ็มด้วย พี่กายด้วย แต่ว่าผม ที่จริงผมก็มีนะครับ ในคอมไม่ใช่ไม่มี แต่พอดีคอมมันแบบยังไงอะ คือมันยังไงไม่รู้อะ เป็นว่าเล่นในคอมไม่ได้แล้วกันอะ ง่ายๆตัวเชี่ยอะไรร้องจังเลย เดี๋ยว ออกทางไหน เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ประตู โอ้ย เฮ้ยอะ ได้ไงวะ เอ้ยขึ้นไม่ได้ ได้ละ นี่แหละนี่แหละ มันไม่ได้งั้นผมว่าผมลงดีกว่า อะไรของมันวะ เริ่มมีไก่ละ เริ่มมีพ่อผมละ มาทางนี้ดีกว่า เมื่อไหร่จะเจอทางออกสักทีวะเนี่ย เฮียเจอแล้ว เจอทางออกแล้ว เย้ดีใจจังเลย นี่แหละ โอ้ย เราต้องอยู่ในเส้นทาง อยู่ในเส้นทาง ไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจะจับ ถุยไม่มีตำรวจ ถุยเหอะไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ นี่ไง ทางแม่งก็วกวนชี้หายเลย ใครเป็นผีก็หลัวยกมือขึ้น เฮ้ยจะมืดละ อะไรมันจะเร็วกับปานนั้น เฮ้ยเดี๋ยวดิ แป๊บเดียวแสงสุดท้ายแล้ว แป๊บเดียวแม่งจะตายแล้วไอ้ ยะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ เฟี้ยวอ่ะ เฟี้ยวอ่ะ มีเตาเผาด้วย ขึ้นทางนี้ลงทางนี้ ทางเก่า เจริญ ขออภัยด้วยนะครับที่ ถ้าเกิด แบบมองคลิปไม่เห็นหรือว่ามองคลิปไม่ชัดก็ แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปที่เขาให้เขียนเอ้ยยะมีเตียงด้วย ไม่นอน เอ๊ะหรือว่าจะนอนดีวะ นอนก่อนก็ได้ปะ มากันแหละ เอ้ย อันนี้มันทำอะไรได้อะ เอ้ยนี่ไงนี่ไง ไหนไหนไหน นี่ไงมีทางลงอะ ลงแล้วไม่รู้ตายเปล่า โอ้ไม่ตายแค่เลือดลด ไปดีกว่า ขี้เกียจอยู่อะ ไปไหนต่อดีวะ เอ้ย ที่เก่าอ่ะ ที่เก่าปะ ผมว่าน่าจะที่เก่านะ เฮ้ย มีทางลงด้วย เลือดลดอีกอะ เจ๋ง มีข้าวด้วย อย่าออกนอกเส้นทางเด็ดขาด มิเช่นนั้นเดี๋ยวตำรวจจะจับ อะไรลอยฟ้าอยู่นั่นวะน่ะ อ๋อมันไม่ได้ลอยนี่หว่า เห็นมีบันไดจังเลยแต่ไม่เห็นอ๋อนี่ไงนี่ไง เนี่ยอันนี้เข้าได้ แต่ว่าข้างในทำไมมันมืดจังวะ นี่ไง ไม่มืดไม่มืดไม่มืด ไม่มืดแต่มีตัวเหี้ยอะไรอยู่อะ เห็นได้ยินเสียงธนูสกิลตันป่ะวะ น่าจะใช่ว่ะ ห้องหนังสือนี่ ไม่รู้กันนะ เออไปละ มีข้าว เอาดีปะวะ เอาดีเปล่า เอาข้าวดีเปล่าวะ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะคะเขาชื่อแป๊บซี่ เขาก็เล่นเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าเล่นภาคนี้หรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยออนไลน์หากันเลย ที่ผมรู้จักเขาก็เพราะว่าแบบ ยังไงอะ เป็นเพื่อนอะร่วมห้องอะเป็นเพื่อนร่วมห้องอะ แต่ไม่ถึงกับ แค่รู้ว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วกันอะ เฮ้ยมีเตียงด้วย เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องกับผม แล้วทีนี้ผมก็แบบ ก็เลยแบบชวนเขาเล่น เขาก็บอกว่าให้พูดถึงเขาด้วยเวลาอัดคลิป ทีเนี้ยผมก็เลยพูดถึง แต่มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งอะที่ผมแบบ จะเอาลงแต่แม่งเอาลงไม่ได้ ชื่อทางออกอยู่ไหนวะ เออ อยู่นี่ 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 คือผมเนี่ยเอาลงไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นโทรศัพท์ป้าผม ทีนี้ป้าผมเนี่ยเขาก็เลยเอาไปที่ทำงาน เสร็จปุ๊บเน็ตมันก็เลยขาด เพราะที่บ้านผมมาติดเน็ตที่โรงงานเขาไม่มีเน็ต พอเน็ตขาดปุ๊บมันก็ลงไม่ได้ ถูกปะล่ะ เพราะว่ามันต้องอัพโหลดอะ เออเดี๋ยว เออไปแล้วไปแล้ว อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย งั้นเราก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไปละ